สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง มารับชมขั้นตอนในการผ่าเครื่อง รถจักรยานยนต์ HONDA Wave ร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ครูจะให้คุณสุภสิทธิ์นะครับ ลูกศิษย์ครูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อจากนี้ไปครูจะขออนุญาตเรียกเป็นชื่อเล่นว่าตีนะครับ ให้เขามาทำการผ่าเครื่องคันนี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถที่เขาไปซื้อมานะครับ เพื่อจะมาลองฝึกวิชาที่เรียนไปนะครับ ในการผ่าเครื่องคันนี้นะครับนะ ขั้นแรกเลยก็คือเราก็ทำไมครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปก่อน อันนี้ขั้นตอนถ่ายน้ำมันเครื่องคือครูขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกไป จากนั้นให้เราถอดตัวสเตย์พักเท้า นะครับ หรือพักเท้าหน้าออกนะครับรถที่ท่านซื้อมาจะมีกี่ตัวท่านก็ถอดไป แต่มาตรฐานเดิมๆคือมันมีสี่ตัว นะครับ ถอดท่อไอเสียออกไปนะครับ หลักๆเลยนะครับ ครูย้ำนะ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถอดสเตย์พักเท้า ถอดท่อไอเสีย จากนั้นมันมีสามจุดที่ท่านสามารถจะเลือกถอดได้ก่อนเลย ก็คืออะไรครับ เครื่องยนต์ฝั่งซ้ายคือฝั่งจานไฟ เครื่องยนต์ฝั่งขวาคือฝั่งคลัตช์แล้วก็เครื่องยนต์ส่วนบน ซึ่งในคลิปเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ตีเขาเริ่มจากเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ทีนี้รถคันที่เขาซื้อมาเนี่ยนะครับคันเนี้ย เขาไม่มีฝาปิดตัวนี้มานะ ถ้าเป็นรถใช้งานจริงๆคือต้องมีนะครับ อันนี้ไม่มีไม่เป็นไร แล้วในกรณีถ้าเกิดว่ามันมีฝาปิดนั่นหมายความว่ารุ่นเนี้ยเราสามารถเอาเครื่องมือใส่แล้วหมุนล้อแม่เหล็กเพื่อหาตำแหน่งศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุดกับศูนย์ตายบนวาล์ว overlap ได้นะครับ ส่วนฝาปิดรูดูมาร์กอันนี้มีมา นั่นคือครูก็ต้องอธิบายไปตามหน้างานความเป็นจริงนะครับ ก็เดี๋ยวบางท่านบอกไม่มีไอ้นั่นไม่มีไอ้นู่นไม่มีไอ้นี่นะครับ เข้าใจฮะ แล้วครูก็พูดเหมือนเดิมถ้าท่านรู้คือครูก็รู้เหมือนกันนะพอพูดประโยคนี้หาว่าครูไปแขวะคนอื่นอีกนะครับอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง ถอดสเตย์พักเท้าถอดท่อไอเสีย จากนั้นให้ถอดคันเกียร์ออกอ่ะ อันนี้คือเขาถอดน็อตไปแล้วนะครูแค่อธิบายก็เอาคันเกียร์ออกไป พอเราคันเกียร์ออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันคือชุด magneto หรือ alternator มันจะมีสายไฟออกจากชุดเนี่ยนะขดลวด คุณก็ไปปลดปลั๊กสายไฟออกอ่าอันนี้คือเขาปลดแล้วนะครับอ่าปลดไปแล้วนะ พอปลดไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ให้เรามาถอดน็อตที่อยู่โดยรอบ ก็ใช้ตัว ที เบอร์แปด แนะนำอย่างนี้นะครับนะฮะถอดไปเลยครับ ท่านพยายามใช้เครื่องมือที่มันมียี่ห้อมีคุณภาพหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นรถต่างจังหวัดไม่ใช่ตัวนั้นครับนี่ตัวนี้ ถ้ายิ่งเป็นรถต่างจังหวัดนะครับมันมีขี้ดินเกาะ แล้วมันผ่านมือชายมือช่างมาเยอะ เหลี่ยมมันจะไม่ค่อยมี แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาเครื่องมือถูกๆมาเนี่ยเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดคือเหลี่ยมมันจะเสียแล้วมันจะรูด อ่าก็ถอดไปมีกี่ตัวก็ถอดแล้วก็จัดการดึงออกมาครับอ่า นี่นะเดี๋ยวครูให้ดูนะครับอ่าครูขออนุญาตจับอันนี้คือสภาพภายในนะครับเห็นไหมครับ เนื่องจากว่า เจ้าของเก่าเนี่ยไม่ซื้อฝาปิดมาใส่ คือรถติดคือครูก็ขี่ได้ใช่ไหมครับขี้ฝุ่นก็ทำไมครับเข้าไปเม็ดกรวดเม็ดทรายเข้าไป แล้วเวลาเครื่องยนต์มันทำงานเนี่ยล้อแม่เหล็กมันจะทำไมครับหมุนใช่ไหมครับ พอล้อแม่เหล็กมันหมุนเนี่ยไอเม็ดกรวดเม็ดทรายที่เข้าไปเนี่ยอาจจะไปเสียดสีระหว่างล้อแม่เหล็กกับขดลวด นะซื้อฝามาปิดอันนี้คือครูสมมุตินะสามสิบ กับเปลี่ยนขดลวด พันหนึ่งเอาสมมติของแท้พันหนึ่ง แปลกนะครับเราเลือกที่จะทำไมครับเสียตังค์พันหนึ่ง นะ ก็แปลกนะสามสิบไม่ยอมเสียนะแต่พอเสียพันหนึ่งต้องเสียครับ ซื้อมาใส่ซะนะครับถ้ารถของท่านไม่มีเนี่ยนะที่ตรงนิ้วครูกระดิกอยู่เนี่ยนะครับอ่ะ โอเค อ่ะนิดนึง รถคันนี้ใช้ระบบจุดระเบิดแบบ เอ ซี ซี ดี ไอ นะครับก้อนที่ครูชี้อยู่เนี่ย ที่เขาขีดขาวๆเนี่ย อันนี้คือขดลวดจุดระเบิดนะครับหรือช่างเขาเรียกว่าคอยสตาร์ทขดสตาร์ท ส่วนที่เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอีกหกก้อนเนี่ย จะเป็นขดลวดไฟชาร์จกับไฟแสงสว่าง ส่วนตัวเนี้ยที่นิ้วครูชี้อยู่ตรงนี้นี่คือตัว pulser coil นะครับ อันนี้ pulser มันอยู่นอกล้อแม่เหล็กก็เรียก pulser coil ตัวนอกใช้สายสองเส้น จะเจอปัญหานะครับเวลา pulser coil มันเสียเนี่ย แล้วเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยพอคลายน็อตตัวเล็กๆเบอร์แปดสองตัวเนี่ยน็อตมันขาดครับเพราะน้องหนิมมันกินมานะครับอ่ะ โอเค จากนั้นนะครับเราจะมาทำการถอดน็อตยึดล้อแม่เหล็ก อันนี้ท่านก็จะใช้เครื่องมืออะไรก็เรื่องของท่านนะสมมติเราคลายแล้วตีถอดเลยครับ อ่าถอด เสร็จแล้วจะมีแหวนรองหนึ่งตัวเห็นไหมครับที่ตีเขาดึงออกไป อ่า ชัดเจนนะ ทีนี้ในกรณีรถคันนี้มันเป็นล้อแม่เหล็กหงาย เวลาเราจะดูดล้อแม่เหล็กออก ก็ให้เราเอาน็อตตัวเมียเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ โทษนะโทษนะมือครูปัดไปโดนนะครับอ่า อ่าให้เอาน็อตตัวเมียมาใส่คาไว้ครับ เพื่อป้องกันเครื่องมือเนี่ยมันไปยันปลายเพลาเขาเหวี่ยงแล้วปลายเพลามันบานน่ะโอเค จากนั้นเราก็ใส่ตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟ ส่วนท่านใดอยากจะเป็นช่างแต่ไม่ลงทุนซื้อเครื่องมือนะครับ จะใช้เหล็กงัดยางจะเอาแก๊สเป่า จะไปจ้างใครมากระตุกออกอันนี้แล้วแต่ไม่ได้แซะใครนะครับนะอ่ะ โอเคอ่ะพ่อนะครับพอเราขันเข้าเกลียวไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ด้ามมันมาใส่ อ่ะให้ดูนะขั้นตอนยังไงเสร็จแล้วก็หมุนครับหมุนหมุนออก เนี่ยนะเครื่องมือตัวเนี้ย มันก็จะไปดูดล้อแม่เหล็กออกมา แต่มันเอาล้อแม่เหล็กออกไม่ได้นะเพราะมันทำไมครับอ่ามันติดน็อต ก็คือแค่ล้อแม่เหล็กมันหลุดออกจากปลายเพลาก็พอแล้วครับคุณก็เอาเครื่องมือออก อ่าเดี๋ยวครูขอล้อแม่เหล็ก นะฮะอ่า ขออธิบายตรงนี้นะครับ อ่าตั้งแต่ต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าขับรถ Honda Dream Honda Dream น่าจะเป็น Honda Dream เอ็กซ์ เอส นะครับ มันก็คือเครื่องตัวเดียวกับ Honda Dream คุรุสภา เพียงแต่ว่าชุดสีเนี่ยมันแตกต่างกันก็ถามครูว่า เวลาเครื่องยนต์มันทำงาน มันมีเสียงดังมาจากแถวล้อแม่เหล็ก ถามครูมาตลอดเลยแต่ครูก็ไม่ได้ตอบนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปปรึกษาช่าง ช่างเขาบอกว่าเสียงมันมาจากตัวแม่เหล็กมันล่อนหรือมันแตก แล้วจะทำยังไงครับแม่เหล็กมันล่อนหรือมันแตกครูก็แนะนำอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนใหม่ครับ ถ้าในกรณีก้อนแม่เหล็กมันล่อนหรือมันแตกให้เปลี่ยนใหม่ นะซื้อที่ไหนซื้อที่ศูนย์บริการร้านขายอะไร พอไปซื้อราคามันเป็นยังไงครับแพงท่านก็ไปหาซื้อจากตามเพจครับ ที่เขามีอะไหล่มีซากมอเตอร์ไซค์ขาย เพราะครูไม่ได้มีอะไหล่ขายนะครับนะฮะ ปัญหามันอยู่ที่หน้างานท่านนะครับคือท่านต้องหัดวิเคราะห์ นะวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไรวิเคราะห์ได้เจอสาเหตุเสร็จท่านก็ต้องมาดูต่อว่าอันนั้นน่ะมันซ่อมได้หรือมันซ่อมไม่ได้เนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยสภาพภายใน เพราะอะไรครับก็เกิดจากไอ้ตรงฝาปิดที่ครูบ่นไปเมื่อตะกี้เนี่ยไม่ได้ใส่มา พอเวลาไปวิ่งทำไมครับดินลูกรังขี้ฝุ่นเม็ดกรวดเม็ดทรายทำไมครับเข้าไป นะแล้วมันก็เข้าไปเสียดสีกับตัวขดลวด ถ้าท่านไปเจอรุ่นที่เป็น เอ ซี จี Start คือรุ่นที่ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับแต่สตาร์ทมือได้เนี่ย ไอเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายฝุ่นที่เข้าไปเนี่ยถ้ามันไปถูโดนขดลวดแล้วขดลวดมันช็อตรอบขดลวดมันไหม้ ไม่แพงนะครับก็แค่ สามสี่ พันบาทเองนะครับ แล้วท่านจะบอกว่ารู้อย่างนี้ เนี่ย ตัวอย่างนะครับเนี่ยสนิม นะ ในกรณีถ้าสมมติว่ารถของตีอันเนี้ย แม่เหล็กมันแตกมันล่อนก็คือเปลี่ยนใหม่ นะเดี๋ยวครูก็จะให้เขาไปถามในเพจว่ามีขายไหมเท่าไหร่สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยก็ว่ากันไป ชัดเจนนะครับอ้าว พอเราถอดล้อแม่เหล็กออกไปได้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาครอบ อันเนี้ยเป็นสี่แฉกนะครับอันนี้คือตีเขาคลายไว้แล้วอ่ะเราถอดเลยครับ ออกจริงๆต้องใช้ไขควงต่อกระตุ้นนะไม่ใช่มาเอามือหมุนอย่างนี้นะครับอันนี้คือเขาถอดไปล่วงหน้าแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวเวลาทำคลิปมันจะได้เร็ว อ่ะ พอถอดออกไปเสร็จปั๊บ มันไม่มีที่ให้จับถูกไหมฮะแล้วครูเคยบอกแล้วว่าตรงเนี้ย มันจะมีเดือยอยู่อันนึง อันเนี้ยบริษัทเขาออกแบบมาให้ใช้เป็นที่จับ แต่ท่านใดบอกว่า ผมไปดูจากช่องนั้นมาเขาไขควงมาตอกเพื่อให้มันหมุนก่อน อันนี้คือครูก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะครับ ทางใครทางมันนะครับแต่โดยส่วนตัวครูเนี่ยคือครูจะเอาคีมล็อกมาจับ แล้วตรงนี้มันโล่งถูกไหมฮะก็ให้ใครเนี่ยเอาเหล็กก็ได้ส่งเปิดมันออกมาเลยครับอ่ะสาธิตวิธีการจับ คือคุณจับมานะครับแล้วให้ให้มันตอกส่งออกมาได้หรือดึงออกมาก็ได้อ่ะดึงออกมาเลยครับ อ่าเอาเอาคีมล็อกออกไปเลย เสร็จแล้วพอเราฝาปิดตัวนี้ออกมานะครับ ตรงเนี้ยจะมีอุปกรณ์ป้องกันการรั่วอยู่สองอย่าง คือซีล อันเนี้ยใช้ไปนานๆเข้ามันจะเสื่อมสภาพน้ำมันเครื่องมันจะรั่ว กับอีกจุดหนึ่งคืออะไรครับ โอลิง เวลาผ่าเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่าขี้เหนียว แล้วครูจะบอกก่อนนะครับว่าไอโอลิงตัวเนี้ย ที่ครูชี้เนี่ยของแท้ตัวเดียวเนี่ยเลขกลมๆร้อยหนึ่งนะครับ นะฮะ ถ้าท่านใช้โอลิงที่มันแถมมาให้ในชุดประเก็นชุดใหญ่ชุดละสองร้อยอ่ะ ใช้ไม่นานครับ น้ำมันเครื่องก็จะซึมและรั่วได้ นะพวกนี้พยายามเปลี่ยนเป็นของแท้นะครับ มันไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับนะ ชัดเจนนะซีลโอลิง จากนั้นตรงจุดที่ตีเขาคลายน็อตสองตัวเมื่อตะกี้เนี่ย มันก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยน้ำมันเครื่องซึมออกจากหัวน็อต ก็คือมันจะต้องทำไมครับ มีโอลิง นี่นะครับ มีโอลิงสองตัวเดี๋ยวครูให้ตีเขาเงี้ย เพื่อให้ท่านผู้ชมที่อยากจะทำเนี่ยท่านจะได้รู้ก่อนว่าอ่าเดิมๆเขามีมาอย่างนี้อ่าเก็บเลยครับนี่มีสองวง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีรถของท่านเคยไปทำที่อื่นมา แล้วมีปัญหาน้ำมันเครื่องมันซึมออก พอวันหนึ่งท่านมาดูคลิปครูเนี่ย แล้วท่านอยากจะแก้ไขปัญหาเอง พอท่านเปิดฝานี้ออกมาปั๊บ อ้าว ไม่เห็นมีโอลิงเหมือนที่ครูเขาบอกเลย โอลิงตัวน้อยอ่ะ ก็คือช่างเขาไม่ได้ใส่มา แค่นั้นเองครับ นะฮะ พอเราถอดออกไปเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เราจะเห็นโครงสร้างนะครับ อันเนี้ยจะเป็นกลไกดันโซ่แบบอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวครูขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ สั่นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือตัวอะไรครับ แกนดันโซ่ กระบอกดันโซ่ ข้างในจะมีเม็ดลูกปืนหนึ่งเม็ดที่ทำหน้าที่เป็นวันเววาลครับ ให้น้ำมันเครื่องไหลมาขังในห้องนี้ได้ อ่าพอดีนิ้วครูชี้ไม่เห็นเนี่ยให้น้ำมันเครื่องไหลมาขังในห้องนี้ได้ แต่จะไม่ยอมให้น้ำมันเครื่องทำไมครับ ไหลกลับหรือไหลออก ที่กระบอกหรือแกนดันตรงนี้ต้องมีอะไรครับ ลูกยาง ส่วนตัวนี้ก็คือขาหรือกระเดื่องกดจะมากดให้โซ่ตึง แต่เขาไม่ได้ใช้กระเดื่องนี้ไปกดโซ่โดยตรงนะครับ ต้องกดผ่านอะไรครับ อ่า เฟืองกดเฟืองยางตัวนี้ โซ่เป็นอะไรครับท่านผู้ชม เป็นโลหะเป็นเหล็ก ไอ้เฟืองกดตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นยางสังเคราะห์ แล้วคุณเอายางไปกดกับโซ่ที่เป็นเหล็กที่มีความคมและหมุนด้วยความเร็ว เจ็ดแปดพัน รอบบ่อยๆ เกิดอะไรขึ้นครับ สึกหลอแมงกินฟันครับ ฟันหายหมดเลย แล้วไอ้ฟันที่มันหายไปที่มันเป็นยางมันหายไปไหนครับ ไปปนกับน้ำมันเครื่อง แล้วน้ำมันเครื่อง ก็ต้องไปผ่านตะแกรงกรองหยาบถูกไหมครับ ไปผ่านตะแกรงกรองหยาบนานๆเข้าตะแกรงกรองหยาบสกปรกไหมครับ อ่า เริ่มจากสกปรกสุดท้ายคืออะไรครับ อุดตันเครื่องพังไหมครับ เครื่องเครื่องพัง เห็นไหมถ้ามาเรียนแล้วมันจะคิดวิเคราะห์เป็นเป็นฉากเป็นฉากได้อย่างนี้นะครับ โซ่ที่เรียนกับครูไปโซ่ราวลิ้นโซ่ timing จะมีกี่แบบครับ มีสองแบบ อันนี้คือโซ่ timing หรือโซ่ราวลิ้นแบบ
ธรรมดา
ธรรมดานะครับ ก็ยังมี Honda ใช้อยู่นะครับนะยี่ห้ออื่นเขาไปใช้โซ่แบบไหนครับ
ซับเสียง
ซับเสียงนะครับ โซ่แบบพิเศษ โอเคนะ ส่วนตัวเนี้ยเป็นเฟืองใช้ทำหน้าที่อะไรครับ เฟืองตัวเนี้ยจะมีแกนต่อไปเพื่อไปขับปั๊มน้ำมันเครื่อง เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเป็นนานๆจะเจอปัญหาสองอย่างครับ เฟืองตัวนี้หนึ่งฟันหลอครับ ฟันหลอสองตัวยางกับตัวแกนทำไมครับ มันหลุดล่อนออกจากกันนะครับ เนี่ยโครงสร้างประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการรื้อเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายของ HONDA Wave ร้อยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ครูก็ขออนุญาตจบ อี พี หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวครูถามตีก่อนเลยว่า เดี๋ยวอยากจะรื้อส่วนไหนต่อ
ส่วนบน
อ่ารื้อเครื่องยนต์ส่วนบนนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอให้ตีเขาเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ